Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
หน้าร้อนนี้เพื่อนต้องเจอปัญหาที่ยอดกุหลาบเขาไม่ยอมแทงยอดดำยอดไหม้นะครับผมอันนี้เกิดจากสาเหตุที่เพลี้ยไฟรุมเร้าแล้วก็ทำลายต้นกุหลาบของเราว่ายอดที่กำลังแทงขึ้นมาไม่สามารถที่จะแทงขึ้นมาได้เพราะว่าเพลี้ยไฟกินอย่างหนักเลยนะครับผมในช่วงหน้าร้อนนี่คลิปนี้ผมมีวิธีทำให้ยอดกุหลาบเรานะครับแทงยอดสีแดงออกมาอย่างสวยงามนะครับอย่างที่คลิปในภาพที่ผมถ่ายอยู่นี่เป็นต้นกุหลาบมีวิธีแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ช่วยเพื่อนๆให้แก้ไขปัญหาในช่วงหน้าร้อนได้อย่างไปด้วยกันนะครับ หน้าร้อนนี้เพลี้ยไฟจะระบาดหนักมากเลยนะครับผมเนื่องจากตัวเมียมากกว่าตัวผู้เพราะว่าเขาได้ไข่นะครับแล้วก็ฝังตัวอยู่ที่ตรงดินนะครับใต้ดินของเรานะครับแล้วก็ขึ้นมาอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องเจอกันในช่วงหน้าร้อนเพราะว่าจะระบาดหนักมากเลยเพลี้ยไฟจะส่งผลไม่ให้ยอดของกุหลาบแทงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมือใหม่แล้วก็เพื่อนที่รักกุหลาบก็จะเห็นยอดดำยอดไหม้แล้วก็ยอดไม่ยอมบานอันนี้เกิดจากสาเหตุที่เพลี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็ปล่อยไวรัสเข้าสู่ยอดกุหลาบครับทำให้ยอดกุหลาบครับติดเชื้อไวรัสอันนี้จะทำให้ยอดกุหลาบเกิดการที่เขามีสีดำแล้วก็มีความไหม้ได้นะครับผมแล้วก็เป็นยอดที่ไม่ยอมแทงไม่ยอมบานวิธีนี้ต้องให้เพื่อนๆทำการตัดยอดกุหลาบทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่ายอดที่เขาติดเชื้อไวรัสจากเพลี้ยไฟแล้วไม่สามารถที่จะแทงแล้วก็บานได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็จะส่งผลทำให้ยอดกุหลาบไม่ยอมแทงแล้วก็ไม่ยอมเจริญเติบโตได้นะครับผมอันนี้ต้องกำจัดยอดที่ติดไวรัสจากเพลี้ยไฟให้หมดสิ้นก่อนเลยนะครับผม วิธีกำจัดที่ดีสุดเลยก็ได้แก่การใช้เคมีเพราะว่าเคมีถึงจะปราบเพลี้ยไฟได้อยู่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขาจะระบาดหนักมากการที่ใช้ชีวภาพในช่วงนี้ไม่เหมาะสมผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็เขานะครับแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเลยการกำจัดเพลี้ยไฟเราต้องกำจัดเพลี้ยไฟในช่วงที่เขาระบาดในช่วงนั้นให้หมดก่อนนะครับผม การกำจัดเพลี้ยไฟสามารถที่ไปดูได้นะครับใน EP ที่ 40 ในช่องผมนะครับผมก็วิธีกำจัดเพลี้ยไฟผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าใช้ยาตัวไหนแล้วก็ใช้วิธีแบบไหนแต่ช่วงในหน้าร้อนผมขอแนะนำให้เพื่อนที่อยากให้ยอดกุหลาบเราแทงยอดสีแดงขึ้นมาเจริญเติบโตอย่างต้องใช้เคมีก่อนนะครับผม ทำไมผมถึงบอกให้ใช้เคมีก่อนเพราะว่าชีวภาพจะไม่สามารถกำจัดเขาได้ในช่วงนี้เลยเพราะเขาระบาดได้หนักมากเพราะอากาศสภาพอากาศครับร้อนแล้วก็แห้งเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากพวกเพลี้ยไฟเขาจะขยายพันธุ์ได้อย่างเต็มที่เลยในช่วงนี้นะดังนั้นเพื่อนๆต้องใช้เคมีกำจัดเขาก่อนนะครับผม เพื่อนๆคงสงสัยที่เห็นยอดสีแดงที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับในช่วงหน้าร้อนแตกได้อย่างสวยงามเลยผมอันนี้ผมเลี้ยงมาด้วยการที่เจอเพลี้ยไฟเหมือนผมในช่วงร้อนปุ๊บนะครับเข้าหน้าร้อนเพลี้ยไฟก็ได้ทำลายสวนกุหลาบเป็นเหมือนกันทุกบ้านเลยนะครับแต่ว่าผมก็สามารถที่จะกำจัดเพลี้ยไฟได้หมดสิ้นในช่วงนั้นแล้วก็เลี้ยงเขาใหม่ก็ผมก็ได้ตัดแต่งทำลายเพลี้ยไฟเก็บใส่ถุงมัดใส่ถุงแล้วก็พ่นยานะครับที่เห็นยอดแดงๆนี้ครับผมก็ผ่านสภาพที่ไม่สวยมาแล้วผมแต่ว่าหน้าร้อนนี้ผมก็เอาอยู่นะครับผม อยากจะฝากเพื่อนๆมือใหม่ที่เลี้ยงกุหลาบนะครับผมแล้วก็สงสัยว่าทำไมเพลี้ยไฟบ้านฉันเยอะกว่าบ้านคนอื่นอันนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราปลูกกุหลาบถ้าสวนกุหลาบเรารกมีต้นหญ้านะแล้วก็มีวัชพืชมากมายก็อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับยังไงเพลี้ยไฟก็เยอะกว่าบ้านที่ทำความสะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็อยากฝากให้มือใหม่คิดในข้อนี้นะครับผมว่าถ้าสวนกุหลาบเรารกนะครับเพลี้ยไฟจะมาแน่นอนถ้าสวนกุหลาบเราเรียบร้อยตัดแต่งหญ้าอย่างสะอาดสวยเพลี้ยไฟก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยที่เราเลี้ยงกุหลาบด้วยนะครับผม พาเพื่อนๆดูตัวยาที่ผมใช้กำจัดเพลี้ยไฟกันดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ได้นะครับก่อนอื่นผมจะใช้ตัวยา2ตัวนี้ก็ได้แก่ Exxon แล้วก็ Chivago นะครับผมข้อดีของ2ตัวนี้จะแตกต่างกันมากเลยก็เพื่อนๆอยากใช้ก็เอาไปใช้ดูเพราะว่าผมใช้นะครับก็จะเห็นผลผมจะยกตัวอย่างอย่าง Exxon แล้วก็ Chivago มาให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นมาดู Exxon กันก่อน Exxon ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเพราะว่าเขามีฉลากสีน้ำเงินนะครับผมเขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยกับตัวเราสุนัขหมาแมวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับผมใครที่อยากใช้เคมีแล้วก็ไม่อยากใช้เคมีที่แรงมากขอแนะนำ Exxon นะครับผมแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมฉันพ่น Exxon แล้วไม่เกิดผลนะครับอันนี้อยากให้เพื่อนลองกลับไปดูก่อนว่าเป็น Exxon ของแท้หรือเปล่าเพราะว่า Exxon ของจริงราคาจะค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะครับผมให้เพื่อนซื้อ Exxon จากร้านที่ไว้ใจได้แล้วก็จากเพจจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้ว่าเป็น Exxon ของจริงนะครับผมเพราะว่า Exxon สมัยนี้ครับมีหลายแบบมากเพื่อนซื้อมาบางคนก็ไม่ได้ผลนะครับผมแล้วก็มาบอกว่าผลิตภัณฑ์ Exxon ไม่ได้ผลอันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเราใช้ Exxon ที่มีราคาที่แพงหรือราคาที่ถูกนะครับผมถ้าเป็นราคาที่ถูกเพื่อนๆต้องสงสัยก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ Exxon ที่แท้จริงให้ซื้อจากเพจที่ไว้ใจได้นะครับผม มาดูตัวยาอีกตัวนึงชื่อว่าโซวิโก้นะครับโซวิโก้จะเป็นตัวยาที่ค่อนข้างที่จะได้ผลดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าโซวิโก้จะใช้นะครับพ่นแล้วก็เห็นผลทันทีเลยนะอันนี้ถ้าพ่นโดนตัวนะครับโซวิโก้จะทำลายเพลี้ยไฟได้อย่างตายสนิทเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของโซวิโก้ก็จะทำให้เขามีอันตรายนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆที่ใช้โซวิโก้ต้องระวังเพราะว่าต้องใส่ถุงมือใส่แว่นตาแล้วก็มีผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับผมไม่ให้สารเคมีที่เราพ่นอยู่สูดเข้าไปในร่างกายของเราได้นะครับผมอันนี้ก็คือว่าโซวิโก้ได้ผลทันทีแต่ว่าต้องระวังในวิธีการใช้นะครับผมส่วน Exxon จะค่อนข้างที่จะได้ผลค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆต้องใช้ Exxon อย่างเป็นประจำนะครับแล้วก็มีผลดีตรงที่ว่าเขาปลอดภัยก็มีฉลากสีน้ำเงินนะครับผมก็ให้เพื่อนๆชั่งน้ำหนักดูระหว่าง Exxon กับโซวิโก้หรือว่าจะใช้ทั้ง2ตัวนี้สลับกันก็ได้เพราะว่าผมก็ใช้ทั้ง2ตัวนี้อยู่แต่ว่าใครอยากเห็นผลทันทีแนะนำโซวิโก้โซวิโก้จะเห็นผลทันทีแล้วก็เพลี้ยไฟจะตายหมดทั้งสวนเลยนะครับ บางคนก็จะถามว่าเอาแล้วใช้ชีวภัณฑ์ชีวภาพไม่ได้หรอใช้ได้นะครับผมแต่ว่าต้องใช้เคมีให้กำจัดให้ก่อนในช่วงแรกๆให้เขาหมดไปก่อนนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ชีวภาพชีวภัณฑ์ในการกำจัดเพลี้ยไฟได้นะครับผมเพราะว่าเพลี้ยไฟในช่วงหน้าร้อนช่วงที่เขาระบาดหนักๆเราต้องใช้เคมีให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามด้วยชีวภัณฑ์ผมจะใช้แบบนี้ครับสลับกันไปใช้เคมีบ้างและให้มันหมดไปในช่วงนั้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวภัณฑ์ชีวภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟนะครับผมให้หมดสิ้นไปเลยนะครับ เมื่อเรากำจัดเพลี้ยไฟได้แล้วในรุ่นนั้นก็จะเห็นยอดกุหลาบแทงยอดสีแดงขึ้นมาเต็มต้นเลยเต็มสวนเลยนะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ใช้ยาเคมีก่อนแล้วก็ค่อยใช้ชีวภัณฑ์ชีวภาพตามทีหลังนะครับผมใครที่อยากใช้วิธีนี้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ เรากำจัดเพลี้ยไฟให้หมดแล้วนะครับผมเราก็ต้องมาบำรุงกันบำรุงต้นกุหลาบให้แตกยอดได้เป็นสีแดงอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมเพื่อนๆต้องรู้จักการใช้ปุ๋ยเพื่อนๆใช้เคมีปุ๋ยเคมีแล้วนะครับผมเพื่อนต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นขี้งัวขี้ไก่ในการบำรุงนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้ดินเขาแข็งเพื่อนๆสามารถที่ไปดูใน EP ที่ 55 การเลี้ยงกุหลาบให้ใบใหญ่นะครับผมอันนี้ผมก็ได้ลงไว้แล้วก็สามารถที่ไปย้อนดูได้นะ
Anywhere you say.
อีก EP หนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนไปดูก็ได้แก่ EP ที่ 45 นะครับ ปุ๋ยและแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อต้นกุหลาบ EP นี้ก็อยากให้เพื่อนนะครับกลับไปย้อนดูได้ก็จะบอกถึงเรื่องความสำคัญของธาตุอาหารการใส่ปุ๋ย EP นี้สำคัญก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ สรุปก็คือว่าอยากให้กุหลาบแตกยอดแดงในช่วงหน้าร้อนขึ้นมาได้นะครับผมต้องทำวิธีนี้นะ 1. กำจัดเพลี้ยไฟนะครับให้หมดสิ้นไปแล้วก็2นะครับต้องรู้จักใช้ตัวยาในการกำจัดเพลี้ยไฟนะครับว่าจะเป็นตัวยาที่เป็นสารที่ปลอดภัยอย่างเช่น Exxon แล้วก็ตัวยาที่เห็นผลทันทีก็ได้แก่ชิวาโก้นะครับผมอันนี้เพื่อนก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ชั่งน้ำหนักกันดูมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแบบไหนนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายคือการบำรุงนะครับให้ต้นกุหลาบสวยงามเช่นการใส่ปุ๋ยว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าปุ๋ยต่างๆนะครับแล้วปุ๋ยพวกขี้งัวขี้ไก่นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญชีวภาพก็เป็นสิ่งสำคัญเคมีก็สำคัญก็ให้เพื่อนสลับปุ๋ยกันใช้ก็จะเห็นผลในการที่ยอดเขาจะแตกขึ้นมาเป็นสีแดงอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนที่เป็นมือใหม่ทำยังไงให้ยอดของกุหลาบนะครับแทงยอดได้เป็นสีแดงแล้วก็ขึ้นมาอย่างสวยงามในช่วงหน้าร้อนเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ช่วยกันฝากกันดูด้วยนะครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง S Love Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันมากมายใครที่ดูช่องผมนะครับก็จะได้ประโยชน์แล้วก็สาระกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องกุหลาบให้เพื่อนนะครับกดติดตามกันได้นะครับผมมีเรื่องกุหลาบอีกมากมายมานำเสนอให้เพื่อนได้ติดตามกันคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผม